Flexcil แอปไว้จดสำหรับนักเรียนนักศึกษา เหมาะสำหรับสายฟรี มีปกให้เลือกหลากหลาย แต่ว่าไม่สามารถนำเข้าได้เองนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวกระดาษนะคะ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ มีทั้งหมดสามสี แล้วก็ตัวใต้บรรทัดนะคะ เส้นใต้บรรทัด มีให้เลือกทั้งแบบตารางหรือว่าเส้นตรงปกติ สามารถปรับได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน ขนาดก็เลือกได้สามอย่าง โดยถ้าเราจะจดบันทึกเราก็จะเลือกเป็นขนาด เอ สี่ ค่ะ แถบอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ สามารถเลือกวางไว้ตรงไหนก็ได้เลยค่ะ สะดวกสุดๆ เราจะเลือกเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา แนวตั้งแนวนอน หรือว่าไว้บนแถบเครื่องมือก็ได้ค่ะ ในตัวของปากกานะคะ เราสามารถปรับขนาดเลือกความหนาความอะไรได้เองเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูกันนะคะ ต่อมาหมวดจดบันทึกสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ เราจะเลือกไปที่แฟ้มแล้วก็สามารถวางไฟล์ พี ดี เอฟ ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเขียนให้ดูกันอีกแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แถบเครื่องมือที่เหมือนเมาส์นะคะ ตรงนี้เสมือนกับไฮไลท์ค่ะ แต่ว่าจะอยู่แค่แป๊บเดียวเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะจดในระยะสั้น แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาลบเองค่ะ ในตัวของแอปนะคะ สามารถแทรกรูปภาพเองได้ค่ะ โดยเราจะกดที่รูปภาพจะเลือกรูปจากไฟล์จากกล้อง หรือว่าจากแกลเลอรี่เองก็ได้เลยค่ะ ฟังก์ชันอีกอย่างของตัวแอปที่น่ารักนะคะ คือเราสามารถเลือกเอ่อตัว short note แล้วก็เลือกมาวางแล้วก็มาเขียนทับ ปรับขนาดย่อขยายได้เองเลยค่ะ แล้วก็เราจะเขียนให้ดูกันอีกครั้งนะคะ ว่าสามารถเขียนทับลงไปได้ นอกจากนี้สามารถเลือกรูปทรงปรับย่อขยาย แล้วก็เอามาวางไว้หน้ากระดาษได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวตัวที่เป็นตัวทีทีอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะเขียนเพราะว่ากลัวลายมือเละ แล้วก็สามารถเขียนทับลงไปแล้วมันก็จะขึ้นเป็นตัวพิมพ์ให้เราได้เองเลยค่ะ แถบเครื่องมือที่เหมือนกับห่วงคาวบอยนะคะ เมื่อเรากดใช้เราก็จะสามารถวงข้อความที่เราต้องการ แล้วก็ย้ายเขาไปอยู่ในที่ที่อื่นได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะแอปจดบันทึกฟรีสำหรับนักเรียนนักศึกษา